สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้นะครับผมนำข้อมูลพระคาถาวาจามหาเสน่ห์ ของหลวงพ่อเดิมมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ พอดีไปพบข้อมูลนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่ ทำงานเกี่ยวกับการพูดนะครับทำงานเกี่ยวกับการพูด หลวงพ่อเดิมครับท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ท่านเป็น เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันมรณภาพไปแล้วนะครับ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก เขาบอกว่าวิธีการใช้คาถานะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบก่อน จากนั้นให้กั้นใจบริกรรมคาถานี้ แล้วกลั้นใจกลืนน้ำลายสามครั้ง จากนั้นก็พูดออกไปนะครับ เป็นเคล็ดในการใช้คาถานะครับ กลั้นใจกลืนน้ำลายสามครั้งนะครับ แล้วพูดออกไป เขาบอกว่าให้ใช้ก่อนพูดปาฐกถา ก่อนพูดอบรม ก่อนเสนองานขาย ก่อนร้องขอหรือเสนอแนวคิด ผู้ฟังจะให้ความสำคัญและสนใจฟัง สนใจในเนื้อหาที่พูดจนเกิดข้อตกลงที่ดี ดีนักแหล มาขึ้นคาถานะครับ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นขึ้นคาถานะครับ ตะมัตถังปะกาเสนโตสาธุ อามะสุตตวาพหูชนาโหตุ อีกครั้งนะครับ ตะมัตถังปะกาเสนโต สาธุ อามะสุตวาพหูชนาโหตุ จะท่องหนึ่งครั้งสามครั้งหรือเก้าครั้งก็ได้นะครับ แล้วทำตามที่แนะนำไว้นะครับ ทุกๆครั้งที่ผมทำคลิปออกมาผมจะบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถาให้เกิดผลนั้น ผู้ใช้ต้องมีศีลธรรม ผู้ใช้ต้องมีศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ออกคาถามาให้ใช้ ผู้ใช้ต้องมีสมาธิจิตใจจดจ่อแน่วแน่อยู่กับคาถานะครับ คาถาจึงจะได้ผลนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ และที่สำคัญเลย ผู้ใช้คาถานะครับ ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วย มีสุจริตธรรมที่ดีทั้งสาม คิดดี พูดดี ทำดี ต้องถือศีลห้าเป็นอย่างน้อยนะครับ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ปล้นจี้ขโมยปล้นฆ่าเขาเอามาเป็นของตนเองเอาของเขามาเป็นของตนเองไม่ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขาไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงนะครับ ไม่เสพเครื่องดองของเมานะครับถือศีลห้าเป็นอย่างต่ำและต้องเป็นคนที่มีความประพฤติดีมีความประพฤติถูกต้องตามหลักอารยธรรมที่ดีที่งามรวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมคาถาที่ใช้จึงจะได้ผลนะครับหลายท่านสงสัยว่าทำไมผมมีข้อความนี้ไว้ข้างหลังคาถาไว้เสมอๆก็เป็นกุศโลบายให้ทุกท่านเป็นคนดีนั่นเองนะครับโอเคครับเป็นเรื่องดีๆนะครับการใช้คาถาจะให้ได้ผลต้องมีวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับบุญรักษาพระคุ้มครองนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีมีชัยมีความสุขทุกท่านขอบคุณครับที่รับชมนะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆที่ได้มาด้วยนะครับใครที่เป็นคนทำไว้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ